ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love ค่ะ เช่นเดิมนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณทุกการติดตาม การกดไลค์ กดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดแชร์ Super Thanks การสมัครสมาชิก แล้วก็การ renew สมาชิกในทุกๆเดือนนะคะ ท่านใดอยากที่จะ support ทางช่องก็คลิกลิงก์คลิกปุ่มด้านล่างนี้ได้เลย เปิดไพ่ส่วนตัวในรอบนี้ สอง สาม สี่ ห้า วันนี้วันที่ สี่ พรุ่งนี้วันที่ ห้า วันสุดท้าย แอดไลน์ด้านล่างทักเข้ามาจองคิวได้เลยนะคะ ในตอนนี้มาเช็คพลังงานความรักให้กับทุกๆคนนะคะ มาดูซิว่าไพ่อยากจะบอกอะไรเกี่ยวกับความ ความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ขอความรักที่กำลังจะเกิดขึ้น ขอความจริงของความสัมพันธ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคน ไพ่อยากบอกอะไรเกี่ยวกับความรัก ความสัมพันธ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคนคะ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในความรักเรามาดูกัน ใบแรกเลย ว้าว Ten of Pentacles อีกแล้วนะคะ กรี๊ดสิคะรออะไร นี่คือความรักที่คุณกำลังที่จะได้เจอ Energy ของทุกๆคนในคลิปวิดีโอนี้ตอนนี้แล้วก็เวลานี้คือความ อุดมสมบูรณ์ความสุขของคำว่าครอบครัว ของคำว่าเรา ของคำว่า ความฝันที่กลายเป็นจริง ความสัมพันธ์แบบผู้ใหญ่ ความสัมพันธ์ระยะยาว ความสัมพันธ์แบบเรียกได้ว่า เขาคนนั้นเกิดมาเพื่อคุณ คุณและเขาต่างเป็นคู่ชีวิตกันที่สร้างเนื้อสร้างตัวไว้ด้วยกัน เพราะฉะนั้นนี่คือสัญญาณของความเป็นจริงของความสัมพันธ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคน คุณคู่ควรที่จะได้รับความดี ความรักที่ดี คุณคู่ควรที่จะได้คนที่เข้ามาเป็นผู้นำคุณ support คุณดูแลคุณสร้างความรักคู่ชีวิตไปด้วยกัน นะคะ นั่นหมายถึงว่า บางท่านหลายๆท่านอาจจะได้คู่ที่มั่งคั่งร่ำรวยนะคะ เข้ามา support ดูแลหรือว่าเป็นคู่แท้คู่ชีวิต แต่ ความสัมพันธ์คือต้องใช้เวลา ที่จะพิสูจน์ความรักความสัมพันธ์ หรือว่าการวางแผน plan โยกย้ายบางสิ่ง หรือหลายๆท่านบอกเลยก็เป็นคู่ชีวิตที่ไม่ได้มั่งคั่งร่ำรวย แต่ว่าสร้างเนื้อสร้างตัวไว้ด้วยกัน แต่ว่าเป็นความสัมพันธ์แบบผู้ใหญ่จริงๆนะคะ คุณจะเห็นความจริงของความสัมพันธ์เกิดขึ้นเรื่อยๆนะคะ บางอย่างกำลังจะถูกเติมเต็มสิ่งที่คุณขาดหายไป ขอให้เชื่อมั่นว่านี่คือสัญญาณของความแท้จริงของความสัมพันธ์ที่เกิดความอุดมสมบูรณ์ของคุณและคู่ชีวิต ใครที่รู้สึกว่า เป็นสิ่งที่ไม่จริงจับต้องไม่ได้ ยังไม่ได้สัมผัสเพิ่งเรียนรู้ใจเย็นก่อนนะ เพราะนี่คือสัญญาณของความจริงหลักการเหตุผล ระยะทางระยะเวลาการกระทำและการแสดงออก ของ ชีวิต การแสดงออกถึงทัศนคติวิสัยทัศน์มุมมองหลายสิ่งหลายอย่างที่จะต้องพิสูจน์ในความรักความสัมพันธ์ แต่คือไพ่ที่สวยงามมากๆกับความแพรวๆ และ เรียกได้ว่าความฝันที่คุณมีในความรักในตัวตนของคุณนะคะ คุณเชื่อในความรักที่เป็นรูปแบบใด คุณอยากให้ความรักเป็นรูปแบบใด คุณสามารถจินตนาการแล้วก็วางแผนไว้ได้เลย เพราะคู่ชีวิตของคุณจะถูกดึงดูดคนที่คุณมีจินตนาการหรือว่าเรื่องราวแบบคุณเข้ามาหาคุณ แต่มันก็จะค่อยคลิกค่อยเติมเต็มกันไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นมันคือการเติบโตของความรักความสัมพันธ์ที่คุณจะได้เจอ เพราะฉะนั้นคุณจะรีบร้อนในความรักความสัมพันธ์ ไม่ได้นะคะ เพราะ ถ้ารีบร้อน ไม่เห็นความจริงที่กำลังจะปรากฏว่าคนนั้นใช่หรือไม่ใช่ ใช่คู่แท้คุณหรือเปล่า คุณเท่านั้นเป็นผู้เลือกผู้ตัดสินใจในความรักคู่แท้คู่ชีวิตและคนที่เป็นคนในสเปคของคุณด้วย สวยงามมากๆเลยนะคะ สิบดาบ อย่างที่บอกไปใจเย็นในความรักความสัมพันธ์ ค่อยๆดูนะคะ มีบางอย่างที่ ถึงแม้ว่าบางสิ่งอะอย่างที่บอกว่ามันจะมันจะดูดีดู perfect ดูอะไรก็ตามแต่แต่ว่าเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์นะคะ มันจะมีการสะดุดหยุดเกิดขึ้นใครที่เข้ามาหาเราหยุดคิดก่อนนะทบทวนก่อนนะเคารพตัวเองค่ะให้เกียรติตัวเราเอง ห้ามทิ่มแทงอะไรบางสิ่งบางอย่างกับตัวเองหรือทุกอย่างห้ามเลยปลดปล่อยปลดปล่อยอารมณ์ความรู้สึกความคิดความกังวลความเครียดให้เป็นตัวของตัวเองให้มากที่สุด แล้วใช้แรงดึงดูดนั้นเพื่อคุณจะได้ค้นหาหรือคุณจะได้เข้าใจกับคนคนหนึ่งที่เข้ามาในชีวิตว่าคนนั้นคือคนที่ จริงใจหรือเป็นคนที่ไม่จริงใจ ใจเย็นๆค่ะ อย่าเชื่อใจอย่าไว้ใจใครง่าย ถ้ากำลังคุยกำลังกำลังเรียนรู้กับใครอยู่นะ ไพ่ใบนี้ The Empress สวยงามมากๆเลย จงเชื่อมั่นในตัวคุณเอง จงเห็นคุณค่าในตัวตนของคุณเองอย่างที่บอกไป นี่คือคุณ คุณจะได้ชีวิตได้เจอชีวิตที่ดี อุปสรรคหรือการมีระยะห่างขอบเขตในบางอย่างจะทำให้คุณได้ได้มีพื้นที่ในตัวตนของตัวเอง ได้เคารพตัวเอง ให้เกียรติตัวเอง ได้สร้างคุณค่าในตัวตนของตัวคุณเอง ตัวตนของคุณคือคุณค่าเกียรติศักดิ์ศรี และก็ ไลฟ์สไตล์ของชีวิตทุกอย่างที่คุณจะได้สิ่งนั้นมาครอบครองด้วยพลังงานแห่งแรงดึงดูดของคุณ เมื่อคุณรู้สึกว่าคุณเป็น The Empress คนที่มีความอุดมสมบูรณ์มีความเพียบพร้อมในทุกๆด้าน มีทั้งแรงดึงดูดที่คุณรู้สึกว่าคุณพึ่งพาตัวเอง คุณ support ตัวเอง คุณมีคุณเห็นคุณค่าในตัวเอง คุณเคารพและให้เกียรติตัวเอง บอกเลยค่ะว่าคุณกำลังได้ถูกรัก ถูกดูแล ถูก take care เป็นอย่างดีมากๆเลย เรียกได้ว่าเป็นจักรพรรดิจักรพรรดินีผู้ยิ่งใหญ่นะคะ ผู้ที่มีความสง่างาม มีความเป็นตัวตนของตัวคุณเอง เพราะฉะนั้นคุณค่าในตัวตนของคุณตั้งแต่ศีรษะจนปลายเท้าสวยงามมาก ดูแลตัวเองนะคะ เพราะการที่คุณรักและดูแลตัวเอง จะทำให้คุณได้ ได้ รับคำว่าความรักความโรแมนติก ได้รับแรงดึงดูดจากคนรักคู่รัก ได้รับการ support จากเขาคนนั้น เขาคนนั้นจะให้เกียรติคุณ เขาคนนั้นจะเห็นคุณค่าในตัวตนของคุณ เขาคนนั้นจะรู้ว่าจะจะต้องปฏิบัติกับคุณยังไง ดูแลคุณยังไง take care คุณยังไง สวยงามมากๆ ว้าว คุณกำลัง อย่างที่บอกว่าห้ามทิ่มแทง ห้ามต่อว่าตัวเอง ให้เขาให้ให้เกียรติตัวเองเยอะๆ คุณคู่ควรที่จะได้รับความรักที่ดี ที่ดีกว่าสิ่งเดิมๆที่คุณเคยเจ็บเสียใจมาก่อนแน่นอน นี่คือความรักครั้งใหม่และความรักที่ดีที่กำลังจะเกิดขึ้น Seven of Cups จงเป็นตัวของตัวเอง จงดึงดูดความความรักความมีเสน่ห์ในตัวตนของคุณ ในที่นี้บางท่านมีใครบางคนเฝ้ามองคุณอยู่ จริงๆด้วย Seven of Cups Six of Cups ใครบางคนเฝ้ามองคุณเฝ้าดูคุณ ติดตามคุณ คือบางท่านเจอใครบางคนแล้ว แต่บางท่านยังไม่เจอ เหมือนคุณกำลังหนีออกจากอะไรบางสิ่งบางอย่างไป แล้วคุณจะได้พบเจอกับความรักครั้งใหม่ ขอความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นสวยงามมากๆ ออกมาสองใบ Seven of Pentacles The Wheel of Fortune ถ้าคุณตั้งหลักในตัวเองได้แล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรของชีวิต คุณมีเป้าหมาย คุณตั้งหลักของตัวเองในทุกอย่าง ความฝันอนาคตของคุณ การเดินทางของคุณ ชีวิตของคุณ คุณกำลังเจอความอุดมสมบูรณ์ความสุขในชีวิตเข้ามา คุณกำลังดึงดูดทั้งเงินทั้งชีวิตทั้งทุกอย่างเข้ามาจริงๆ เพราะฉะนั้นนี่คือความสุขแห่งโชคชะตาที่กำลังนำพาให้คุณได้พบเจอเรื่องราวแห่งพลังที่งดงามของความรักมากๆ คุณจะถูกปฏิบัติดูแล take care คุณจะถูกเชื้อเชิญนะคะ คุณจะถูกคนรักที่ดูแลคุณ support คุณ หรือพาคุณเข้าสู่สังคมหน้าที่การงานการเงินที่จะทำให้คุณเปลี่ยนชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปตลอดกาล อนุญาตให้อารมณ์ความรู้สึกของคุณจิตวิญญาณของคุณเป็นไปตามธรรมชาติ เวลาที่คุณมีความสุข เวลาที่คุณเป็นสีสันของตัวเอง เวลาที่คุณมี energy พลังงานของความเป็นเด็กสดใส ร่าเริง มีความสุขอย่างแท้จริง ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินหรือทุกเรื่องจริงๆ เพราะฉะนั้นคุณกำลังพบเจอเรื่องราวที่ไม่คาดฝันที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ สวยงามมากๆเลยนะคะ ว้าว Ace of Cups คุณจะหนีไม่พ้นกับความรักที่ลึกซึ้งมากๆ ใครบางคนที่อยู่ไกลแสนไกล ใครบางคนที่มีความแตกต่างจากคุณ ใครบางคนที่เป็นความรักแท้กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ เชื่อในสัญชาตญาณของคุณ ปล่อยปล่อยอารมณ์ความรู้สึกของคุณให้เป็นไปตามธรรมชาติ ถึงเวลาที่คุณจะได้รับรักโรแมนติกที่ลึกซึ้งดื่มด่ำและมีคุณค่ามากๆ คุณค่าในตัวตนของคุณส่งเสริม คู่รักคู่ชีวิตให้เข้ามาให้เกียรติคุณทุกอย่างจริงๆ เคารพคุณ แล้วก็พร้อมที่จะทุ่มเทให้กับคุณ The Devil The High Priestess เหมือนบางท่านในที่นี้คุณกำลังกุมชะตาความเซ็กซี่ ว้าว ความมีเสน่ห์ของใครบางคนที่เขารอคอยคุณ The High Priestess The Devil Nine of Pentacles แล้วก็ Judgment King of Swords ที่พูดค้างเมื่อสักครู่คือคุณกำลังบางท่านนะคะ เหมือนคุณกุมชะตา ดึงดูดเสน่ห์ของใครบางคนที่จะกำลังจะเข้ามาหาคุณนั่นคือคนที่มีความเป็นผู้นำ พลังงานแห่งธาตุลมธาตุดินธาตุน้ำแล้วก็ธาตุไฟที่เกิดขึ้น เขาคุณมีเสน่ห์กับใครบางคนมากๆนะคะที่มีตำแหน่งที่มีระดับผู้นำหน้าที่การงานการเงินที่ดี และดึงดูดความมีเสน่ห์ความเป็นตัวตนของคุณได้สูงมากๆซึ่งเขากำลังจะเข้ามาเหมือนกับว่าเปิดทาง The Tower Wow Ace of Pentacles เปิดทางเปิดใจที่เขาจะได้ให้คุณเข้ามาเป็นคู่ชีวิตคู่แท้หรือการตัดสินใจที่จะได้ขยับสถานะความสัมพันธ์กันเพราะว่าหนึ่งเหรียญเกิดขึ้น เพราะว่าเขาดูคุณอยู่ เขาชอบคุณมากมีบางท่านในที่นี้คุณเจอใครที่เขาตรงๆแข็งๆตรงๆกับคุณแต่เขารักคุณทุ่มเทให้คุณหมดทั้งตัวและหัวใจอาจจะดูเป็นคนที่ยังปิดอารมณ์ปิดกั้นอารมณ์ความรู้สึกของเขาอยู่เพราะว่าเขาอาจจะเคยเสียใจและเจ็บปวดหรือเป็นคุณที่สลับพลังงานกันนะคะ สวยงามมากๆเลยนี่คือความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ Nine of Pentacles จงเชื่อในตัวตนของคุณนี่คือความมีเสน่ห์ของคุณนะคะ ความมีเสน่ห์แรงดึงดูดจะทำให้คุณได้พบเจอพบรักกับคนที่คู่ควรกับคุณใครที่ไม่คู่ควรใครที่เป็นสิ่งลบๆตัดจบทิ้งไปเลยค่ะ เพราะคุณคู่ควรความรักที่ดีกว่าที่กำลังจะเกิดขึ้น ขอพลังงานความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกคน ใครบางคนที่อยู่ในความคิดของคุณคนคนนั้นกำลังติดต่อมาหาคุณ Heartbroken deeply hurt มีคนบางคนนะคะที่คิดถึงคุณแล้วก็เศร้า ในอดีตที่ผ่านมา แล้วก็ใครบางคนกำลังปรับเปลี่ยนพลังงานบางอย่างให้มาเป็นคนรักคู่รักของคุณเหมือนพลังงานเก่า ที่เกิดขึ้นอยู่ตรงนี้ค่ะเหมือนบางสิ่งกำลังเติบโต ได้เปลี่ยนแปลงความคิดความรู้สึกบางสิ่งบางอย่างแล้วได้กลับมาพัฒนาความสัมพันธ์กันนั่นคือใครบางคนที่อยู่ในความคิดความรู้สึกของคุณสำหรับบางท่านนะคะขออีกสักนิดนึงนะคะ การวิ่งหนีนะคะการ ใครบางคนที่ไม่น่าไว้ใจระวังนะคะใครรู้สึกว่าคุยกับใครออนไลน์อยู่ในตอนนี้ถ้าเขายังไม่เปิดใจเดทออนไลน์เกิดขึ้นเห็นไหมคะ ใครที่เข้ามาคุยคุยแล้วก็เรียนรู้ไปก่อนค่ะอย่าเพิ่งตัดสินใจอะไรเพราะเป็นการเดทออนไลน์ยังไม่เจอตัวจริงคนที่เป็นตัวจริงของคุณเขาจะมีความรู้สึกมีเสน่ห์และเห็นคุณค่าในตัวตนของตัวเองเหมือนคุณและเขานั่นเองค่ะขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมประสบความสำเร็จในเรื่องความรักทุกๆคนนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ